ผมเบลจากร้าน MMBIKE นะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ นี่วันนี้มานำเสนอนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ นะครับ คันนี้เป็นตัวรถปีคศ สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับอ่าบอกเลยว่า ฉลามต้อง MMBIKE เท่านั้นนะครับ และบอกเลยว่ารถไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์น้อยยังไงนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ คันนี้เดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ นะครับ ตัวรถ สองพันสิบเก้า นะครับ คศ ก็คือคศรถเป็น สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมของแต่งนะครับ มากมายเลยนะครับ ท่อ Akrapovic ด้วยนะครับ อ่า ท่อ Akrapovic ด้วยเลขไมล์นะครับ สามพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงินและแถมรถให้อีกนะครับ นี่ผมการันตีอย่างนี้นะครับ รถเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ ดูนะครับ รถแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไฟหน้าซีนอนนะครับ อ่า กาดออยล์กาดหม้อน้ำนะครับ ดูนะฮะ ท่านผู้ชม นี่เลย ใหม่ไหม ดูนะครับ ยางนี่ขนยังไม่หลุดเลยนะครับ อ่า เราต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ว่าเอ้ย รถไมล์น้อย ทำไมถึงไมล์น้อย เราต้องดูด้วยนะครับ อ่า ดูนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ นี่ ครอบเฟรมนะครับ ครอบเฟรม ครอบเฟรมคาร์บอนนะครับ ท่อเป็นท่อทรง Akrapovic Shorty นะครับ ตัวนี้เป็นแท้นะครับ แท้เลยนะครับ อ่า แต่ว่า วายไปนี่จะเป็นงานบ้านเรานะครับ แต่ว่าตัวตัว Shorty เนี่ยเป็นของแท้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคานะครับ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ และจะบอกว่าฟรีดาวน์และฟรีค่าจัดนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ เอาไปเลยนะครับ นี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะครับ อ่า ชิวหน้าอุดกระจกนะครับ ของแต่งมากมายเลยนะครับ นี่แล้วก็ครอบถังเป็นคาร์บอนนะครับ รถสวยไม่มีตำหนิเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมนะครับ เอาเอาเลยนะครับ สนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ที่ทางเพจร้าน MMBIKE นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์นะครับ หรือโทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า สอง สอง นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเช่าฉลามคันนี้นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ นะครับ เป็นรถปี สิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับ สวัสดีครับ